กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะอีโกคาสกิซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาท้าทายอำนาจมืดนะฮะจากนอกอวกาศนั่นเองนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างโบรอน SSR บวก
体内にある莫大なエネルギーの放出。
หรือว่าโบรอนร่าง awake นั่นเองนะครับที่มีค่าเลือดนะฮะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านล้านโอ้โหแม่เจ้า <laughs> เลือดจะเยอะไปไหนนะฮะคือกะตีทั้งปีทั้งชาติเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะกับการสู้โบรอสในครั้งนี้นั่นเองนะครับสำหรับการท้าสู้นะฮะผมก็จะใช้ตัวละครทั้งหมดนี้นะฮะในการต่อสู้นะครับผมเป็นตัว damage ที่ทำได้ดีที่สุดนะฮะของตัวผมนะครับผมก็จะมีตัวละครกระบองเหล็กนะฮะเกลิวกันชูนะครับอะตอมิกคิซันนะฮะเกวินนะครับอาชูราเขาโตและตามด้วยมอสกิโตเกิร์ลหรือยุงแดงนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้ค่าพลังของผมอยู่ที่สามสิบสี่เฮ้ยสี่สิบสามล้านนั่นเองครับไปดูว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่สำหรับเกวินนะฮะจะใช้นะครับในการเตะธรรมดาเอานะฮะเพื่อสร้าง damage แต่โบรอสระเบิดประหยัดลมจักรวาลซัดเข้ามาก่อนหนึ่งทีสิบสองล้าน damage เกวินเตะสวนกลับคืนไปสะท้อน damage เข้าไปสี่สิบสองล้านหรือว่าสี่สิบสี่ล้านก็ไม่รู้ผมมองไม่ทันฮะยุงแดงและโจมตีกับเกวินเตะซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งที่คราวนี้ครับอาตอมิกคิซึมครับฟาดฟันซัดเข้าไปสี่สิบสองล้าน damage แล้วก็ยังฟาดฟันซ้ำต่ออีกหนึ่งทีโอ้โหยี่สิบแปดล้าน damage จ่ายยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปสี่ล้านเก้าเกวินเตะซ้ำเข้าไปสี่ล้านหกแสนเกเร็วกันชุบกับแรงโน้มถ่วงมิโลซัดเข้ามาจังหวะนี้สี่ล้านสามแสนยุงแดงไล่โจมตีซ้ำแล้วตามด้วยอาชูราคาบุโตะครับเตรียมตัว ultimate skill หมัดฮุกอาชูรายัดหน้าโบลอสซัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหสิบล้าน damage ตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีซ้ำสี่ล้านห้าครับเกวินเตะตามต่อกับบองเลยครับ ultimate skill หมุนพายุข้างซัดเข้าไปยี่สิบล้านแล้วก็ซัดเข้าไปอีกโอ้โหสามสิบเก้าล้าน damage แรงจะจัด ยุงแดงได้โจมตีซ้ำอีกหนึ่งทีฮะแล้วก็เรียบร้อยฮะสำหรับโลยุงแดงละซัดเข้าไปอีกหนึ่งทีสี่ล้านสามแสนเอานี้ครับโบรอสได้แต่ต่อยธรรมดาซัดเข้ามานะฮะไม่มีลูกไฟใช้ในการ ulti เรียบร้อยเกวินเตะซ้ำครับเกวินเตะซ้ำตามต่อห้า หกล้านหนึ่งยุงแดงและโจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งทีครับแปดล้านห้าเกวินเตะซ้ำเข้าไปสามล้านเจ็ดแสนอะตอมิกกีซันฟาดฟันจังหวะนี้ซัดเข้าไปสี่สิบล้าน damage จ่ายและยังฟาดฟันต่อซ้ำเข้าไปทียี่สิบเอ็ดล้าน damage หูยจังหวะแรกนะฮะที่อะตอมิกฟันเข้าไปนะแรงนะครับเพราะว่ามันมีกระดูกแดงนะครับของเกวินนั่นเองที่ทำ damage นะฮะแล้วก็เกเรกระชุบแรงโน้มถ่วงมิโรดยุงแดงและโจมตีซ้ำเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งทีสี่ล้านหกแสนตามด้วย ultimate skill จากอาจูราเข้าไปโตหมัดฮุกซัดเข้าไปหนึ่งทีสิบล้าน damage เหมือนเดิมฮะยุงแดงและโจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งรอบครับห้าล้านสามเกวินเตะซ้ำเข้าไปสามล้านแปดแล้วตามด้วยกระบองเหล็กซัดเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหสิบล้านสิบเจ็ดล้านครับแล้วก็ยังหมุนซ้ำเข้าไปสี่สิบเอ็ดล้าน damage ยุงแดงและโจมตีซ้ำยุงแดงปาดจังหวะนี้ ultimate skill เข้าไปสิบเจ็ดล้าน damage โอ้โหยังแรงนะฮะท่านผู้ชมแรงกว่าตัวละครนะฮะอย่างด้วยนะครับ Ultimate skill ครับระเบิดเป็นใหญ่ถล่มจักรวาลสวนกลับคืนมาเกวินเตะซ้ำเข้าไปเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งครั้งหกล้านหนึ่งแสนลูกแดงไล่โจมตีซ้ำครับตอนนี้ถึง turn ที่สามเรียบร้อยนะฮะเกวินยังเตะซ้ำตามต่อนะครับโอ้โหติดกระดูกเหลืองหนักๆอะตอมิกฟันเข้าไป สี่สิบสอง ล้าน damage ฮะ สี่สิบเอ็ด ล้าน damage อะตอมิกฟันต่อเข้าไป ยี่สิบแปด ล้าน damage นะฮะ damage คงไม่มากไปกว่านี้เรานะครับเกวินเตะซ้ำหนึ่งรอบครับเกลิวกันชุบกับแรงโน้มถ่วงไปโลจังหวะนี้ซัดเข้าไปสี่ล้านหกแสนแล้วตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งทีอาชูราครับโตมาทุกเปิดยัดหน้าเข้าไปก่อนหนึ่งทีเข้าไปโอ้โหสิบล้าน damage ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำแล้วกาบองเหล็กจังหวะนี้ครับ ultimate นะฮะในรอบที่สามจะเป็นรอบสุดท้ายนะฮะที่เราจะได้มาพากันซัดเข้าไปยี่สิบล้านแล้วก็ซัดเข้าไปอีกสามสิบเก้าล้าน damage รวมๆห้าสิบกว่าล้านครับท่านผู้ชมคราวนี้ยุงแดงโจมตีธรรมดาและเราก็จะกดข้ามไปดู damage ล่าสุดกันเลยนะฮะว่าจะได้เท่าไหร่ damage รวมนะฮะอยู่ที่ สองพัน ล้าน damage ครับท่านผู้ชม ไม่มากนะฮะโหถือว่าน้อยนะครับสำหรับคุณ บี จี แอล ซี เอส นะฮะครั้งละ ห้าพัน ล้านนะฮะสองครั้งปาไปแล้ว หนึ่งหมื่น ล้าน damage หมายก็ครับท่านผู้ชมสำหรับของรางวัลนะฮะพอ สองพัน ล้านขึ้นไปนะครับก็จะได้รับของรางวัลนะครับรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีเซตอัศวินนะฮะหรือว่าเซตจักรกลนะครับสีแดงนะฮะ drop มาด้วยสำหรับใครนะฮะที่ต้องการเซตนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าโอ้โหรอรับเน้นๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปหาเศษเลยนะครับโอ้โห หนักๆแน่นๆจริงครับสำหรับตัวละครโบลอสตัวนี้นะฮะค่าเลือดนะฮะ หนึ่งจุดหก ล้านล้านนะครับโอ้เยอะเกินไปหรือเปล่าพี่ชายจะตียังไงให้ตายวันนี้ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นเซตของผมนะฮะและ damage ที่ผมทำได้นะครับสำหรับใครที่ถึงโบลอสล่าง SSR บวกแล้วนะฮะมาแชร์กันว่า damage ของแต่ละคนนะครับได้เท่าไหร่กันบ้างนะฮะของผมนะครับอยู่ที่ สองพัน ล้าน ถ้าใครได้เยอะกว่านี้พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะอีโกคาสกิคนเดิมคนนี้นะฮะมาง่ายๆสั้นๆสบายๆนั่นเองครับบ๊ายบายสวัสดีครับ